ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ ซุ่มดูปอบ โดยตรัยโศก ณ ริมน่าน เมื่อพูดถึงปอบหลายคนคงจะคิดไปในทิศทางเดียวกันว่า ปอบอยู่ในร่างกายของมนุษย์ที่พ่ายพร้อม กินของสดของคาว เมื่อได้ยินคำนี้ ทุกคนก็จะทราบได้โดยอัตโนมัติว่า ปอบเป็นผีของภาคอีสาน และฉันก็เชื่อแบบนั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งได้เจอกับเหตุการณ์ การเผชิญหน้ากับปอบแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่เรื่องนี้กลับเกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคเหนืออันเป็นบ้านเกิดของฉัน และเรื่องราวครั้งนั้นเกือบทำให้ฉันต้องจบชีวิต เพราะความคึกคะนองและความดื้อรั้นของตัวเอง เรื่องมันเริ่มขึ้นหลังจากที่ฉันตกงานในช่วงปลายปี 61 เพราะพิษสงของไวรัสร้ายทำลายความมั่นคงของเศรษฐกิจ นั้นส่งผลให้โรงงานที่ฉันทำอยู่เกือบ 7 ปี ตั้งแต่เรียนจบปิดตัวลงได้ ยังดีที่โรงงานไม่ลอยแพพนักงาน ก่อนเขาออกมีเงินชดเชยให้ก้อนหนึ่ง ถึงจะไม่ใช่เงินจำนวนน้อย แต่มันก็ไม่มากพอที่จะใช้สอยอาศัยอยู่ในเมืองหลวง หากยังมีสถานะเป็นคนตกงานเช่นนี้ ฉันจึงตัดสินใจเก็บข้าวของ โบกมือลาเมืองกรุง แล้วมุ่งหน้าสู่ทุ่งไร่ ทุ่งนาบ้านเกิดของฉัน และก็ถือว่าการกลับบ้านครั้งนี้เป็นกลับบ้านอย่างถาวร เป็นการพักผ่อนร่างกายไปในตัว ไว้ค่อยหางานใหม่เอาก็ได้ ฉันคิดแบบนั้น การกลับบ้านในครั้งนี้ สัสิ เพื่อนสนิทที่อยู่ห้องพักเดียวกันมาหลายปี ขอติดสอยห้อยตามมาเที่ยวด้วย ซึ่งฉันกับทางบ้านก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด ออกจะยินดีเสียด้วยซ้ำ เพราะฉันกับสัสิคบกันมาหลายปีแล้ว อ้าว มาถึงกันแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยกันไหม แม่เอ่ยปากทัก เมื่อฉันกับสัสิก้าวลงจากรถรับจ้างและรถขนของ พวกเราจ้างรถคันนี้ย้ายข้าวของจากที่อยู่เดิมเพื่อที่จะกลับบ้าน นอกจากราคาจะไม่แพงแล้ว คุณลุงคนขับยังใจดีให้เราติดรถมาด้วย จะได้ไม่ต้องเสียค่าโดยสารที่แพงหูฉี่ ไม่เหนื่อยเลยล่ะค่ะแม่ ฉันตอบพร้อมก้าวฉับๆไปกอดแม่เพราะความคิดถึง ส่วนสาสีนั้นก็ยืนยิ้มออกลูกเกรงใจอยู่ห่างๆ แม่ฉันต้องเรียกเข้าไปใกล้ๆสาสิจึงได้ลดอาการเกรงลง มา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 หนูสิ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอะไรกันหรอกลูก คิดซะว่าแม่เป็นแม่ของหนูอีกคนนึงนะ ใช้เวลาไม่นาน ทางคนงานของลุงคนขับก็ขนข้าวของของฉันมากองไว้เป็นระเบียบที่หน้าบ้าน พอจ่ายค่าเสียหายเรียบร้อยก็ขับรถออกไปทันที เห็นบอกว่ามีงานอีกหนึ่งงานจึงรีบขับไปแบบไม่มีพัก พวกฉันทยอยกันจัดเก็บข้าวของไปเรื่อยๆ แบบที่ไม่รีบร้อน จนกระทั่งช่วงบ่ายแก่ แม่ของฉันบอกว่าจะพาสาสีไปกินก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน ฉันตั้งใจจะพาเพื่อนสนิทไปกินร้านป้าจิต ร้านประจำที่ฉันกินมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อแม่บอกว่าป้าจิตแกเสียไปเกือบเดือนแล้ว จู่ๆแกก็ล้มป่วยแล้วนอนตายไปเฉยๆในบ้านของแกนั่นแหละ ข่าวการจากไปของป้าจิตแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวปากร้ายแต่ใจดีคนนั้น ทำให้ฉันรู้สึกใจหายพิกลโดยว่าฉันค่อนข้างสนิทสนมกับป้าจิตแกพอสมควรเลยล่ะ แม้ว่าแกจะเป็นคนพูดจาห้วนๆไม่มีคักค้าแบบแม่ค้าทั่วไป แต่หากเป็นคนที่ได้รู้จัก ก็จะรู้ว่าคำพูดที่ฟังไม่ลื่นหูนั้นหาได้มีความในอะไรซ่อนอยู่ ในเมื่อโครงการกินก๋วยเตี๋ยวต้องยกเลิกเพราะแม่ค้าได้ตายลงไปแล้ว ฉันจึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นร้านเฮียโหน่งร้านอาหารตามสั่ง รสชาติอาหารของร้านนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ เป็นรสชาติกลางๆที่พอทูไทยไปได้ ติดแต่กับว่าร้านอยู่ค่อนข้างไกลก็เท่านั้น จากที่จะต้องพากันเดินชมนกชมไม้ ฉันกับสศิจึงต้องเปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานตราจระเข้เพื่อไปกินร้านนั้นแทน เราสองคนปั่นจักรยานผ่านเรือกนาไร่สวน ผ่านห้วยหนองคลองบึง ที่มีดอกบัวมากมายหลายสิบ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนัก เราใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ปั่นถึงทะลุหมู่บ้าน แล้วก็มาถึงร้านเฮียโหนง และหลังจากสวาปามอาหาร ที่สั่งมากันจนพุงกางแล้ว ฉันและสัตสิจึงพากันเดินทางกลับ แต่คราวนี้ฉันตั้งใจจะสร้างความประทับใจให้เพื่อนสนิทจากแดนไกลคนนี้ ฉันจึงพาสัตสิอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ฉันพาสัตสิเพื่อนสนิทขี้เกรงใจคนนี้อ้อมไปทางวัดใหญ่ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน บรรยากาศสองข้างต่างเป็นสวนดอกไม้ที่ชาวบ้านปลูกขาย ทั้งดาวเรือง กุหลาบ และมะลิ ดอกไม้ในสวนก็ต่างออกดอกบานสะพรั่ง สัตสิดูด้วยความตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็น แน่ล่ะ หลายปีที่ตรากตรำทำงานกันในเมืองหลวง วิวทิวทัศน์ที่เราได้สัมผัส ทุกเมื่อเชื่อวันก็เป็นเพียงรถ และก็ตึกรามบ้านช่อง มันไม่เคยทำให้รู้สึกสดชื่นเช่นนี้มาก่อน เราสองคนเดินจูงจักรยานมาจนเลยเขตวัด และสวนดอกไม้ของชาวบ้าน เข้าสู่เขตท้องนาอีกครั้ง และบริเวณชายป่าติดกับที่นาพื้นหนึ่ง ฉันสังเกตเห็นกระต๊อบเก่าๆ ที่จำได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน พอฉันหยุดและมองว่ากระต๊อบหลังนั้นเป็นของใครกันนะ มีคนอยู่หรือไม่ เพราะสภาพโดยรอบนั้นรกชัก โดยหญ้าที่สูงเทียมเข่า กำลังที่จะละความสนใจ จู่ๆประตูบ้านก็แง้มออก และมีคนคนหนึ่งก้าวออกมายืนมองฉันกับศศิเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น คนคนนั้นจ้องพวกเราตาเขม็ง แต่พอฉันจ้องกลับก็หลับตาแล้วผลุบเข้าไปในเรือน ขณะที่ฉันกำลังยืนงงและสงสัยอยู่นั้น ทั้งฉันและศศิก็ต้องสะดุ้งร้องกรีดเมื่อจู่ๆมีอีกาตัวหนึ่งบินโฉบผ่านเราทั้งสองพลางก็ส่งเสียงร้องดังลั่น จากบรรยากาศที่สวยสดงดงามสดชื่นอยู่เมื่อครู่ ฉันก็รู้สึกได้ว่ามันอึมครึมอึดอัดชอบกลนัก และไม่ใช่เพียงฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นศศิเองก็รู้สึกได้เช่นกัน เราทั้งสองพากันเดินกลับบ้านอย่างเร่งรีบ และหวาดกลัวอย่างไร้สาเหตุ ถึงบ้านฉันก็เล่าเรื่องที่พบให้แม่ฟัง พอแม่ฉันรู้ว่าพาศศิไปที่ไหนมา แม่ก็เอ็ดเป็นการใหญ่ และบอกว่าพากันไปที่นั่นได้ยังไง ไม่รู้หรือ แถวนั้นไม่มีใครอยากผ่านไป แม้จะเป็นกลางวันก็ตาม ตัวฉันก็เถียงสิคะ บอกว่าเพิ่งกลับมาได้วันเดียวจะไปรู้ได้อย่างไร แม่ก็เหมือนจะนึกขึ้นได้ จึงถอนหายใจและส่ายหน้า ฉันที่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมแม่ถึงบอกว่าไม่มีใครอยากจะย่างกรายเข้าไปที่นั่น จึงใช้ลูกออนอ่อเซาะจนแม่ต้องเล่าให้ฟัง ทั้งที่ท่านเองก็ดูจะฟื้นๆเสียหน่อย ที่นั่นมันมีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นหรอคะ แม่เล่าว่าประมาณ7 เดือนก่อนญาติของป้าจิตกลับมาจากทำงานที่ภาคอีสาน แต่การกลับมาในครั้งนี้เขาดูแปลกไป จากที่เป็นคนร่าเริงคุยเก่ง กลายเป็นคนเงียบขรึม ชอบเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใครเลย และขอแยกตัวไปอยู่ที่กระต๊อบอย่างที่นาของป้าจิต ซึ่งตั้งอยู่ที่ท้ายวัด บอกว่าต้องการความเป็นส่วนตัว ด้วยว่าญาติกันกับป้าจิต ป้าจิตนั้นรักและเอ็นดูดั่งลูกในไส้ ป้าจิตแกจึงได้ยกที่นาผืนนั้นให้ และจ้างคนแถวนั้นปลูกกระต๊อบให้อีกหลังหนึ่ง เพียงครึ่งเดือนแรกก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เป็ดไก่ของชาวบ้านทยอยล้มตายลงโดยที่ไร้สาเหตุ ไม่เว้นแม้แต่แมวแต่หมา ทางผู้นำหมู่บ้านในชุมชน บอกว่าน่าจะเป็นโรคระบาด แต่ทางสาธารณสุขกลับไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ เรื่องมันเริ่มเลวร้าย เมื่อมีการล้มตาย ไม่ใช่เพียงแค่หมูเห็ดเป็ดไก่เท่านั้น แต่มันเลื่อนระดับเป็นคนในหมู่บ้าน ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มมีไข้ไหลตายเอาดื้อๆ บางคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นนักกีฬาทีมชาติ ตอนเย็นหัวค่ำยังหยอกล้อ พูดคุยกันในวงกินข้าวกับครอบครัวอยู่ดีๆ พอรุ่งเช้ากลับนอนตายตัวแข็งทื่อ ตาเบิกโพลงอยู่บนที่นอนของตัวเอง ขี้เยี่ยวก็ราด ส่งกลิ่นเหม็น คลักคลุ้ง น่าสะอิดสะเอียนเป็นที่สุด เรื่องราวต่างๆ เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆ จากเดือนละคนกลายเป็น2 คน และช่วงเวลาก็สั้นลงเป็นอาทิตย์ละคน ท้ายที่สุดกลายเป็น 2-3 วันต่อคน จนชุมชนแห่งนี้ตกอยู่ในความหวาดผวาไร้ความสุข ทางผู้นำชุมชนก็จนปัญญาที่จะหาทางออก ประชุมหารือกันก็มาลงที่ทำบุญหมู่บ้าน เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าเกิดจากอาเพศ ต้องมีใครในหมู่บ้านนี้ ต้องมีใครทำผิดผี ผิดครู หรือผิดต่อเจ้าที่เจ้าทางแน่ การทำบุญในครั้งนี้ก็น่าจะช่วยให้ผีสางนางไม้หายโกรธเคืองได้บ้าง และละเว้นการเอาชีวิตทั้งคนและสัตว์ที่ตกตายตามกันไปได้บ้าง เรื่องราวเลวร้ายจึงได้หยุดลงได้ ความสงบความสบายใจจึงกลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งเมื่อ2 เดือนก่อน สมภารเจ้าวัดได้มรณภาพลงโดยอาการคล้ายกับคนอื่นๆ พระลูกวัดพบท่านนอนสิ้นลมอยู่ข้างโบสถ์ในตอนเช้าตรู่ ท่าทางของท่านเหมือนกำลังหวาดกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งถึงขนาด เรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นเริ่มจากที่หลานของป้าจิตกลับมา ทุกคนจึงมุ่งเป้าไปที่คนคนนั้น ชาวบ้านมากมายรวมถึงผู้นำหมู่บ้าน ต่างพากันไปโวยวายด่าทอหลานของป้าจิตถึงหน้าบ้าน ตัวป้าจิตก็เข้าไปขัดขวางโดยไม่เชื่อว่าหลานของตนเองนั้นเป็นเช่นคนอื่นว่า แต่แล้วหลังจากนั้นไม่นานแกก็นอนตายอยู่ในบ้าน เช่นเดียวกันกับชาวบ้านร้านช่องต่างๆ ก็บอกว่าหลานแกนั่นแหละที่กินแกจากข้างใน พื้นที่บริเวณนั้นจึงกลายเป็นเขตต้องห้าม ไม่มีใครกล้าผ่านเข้าไป เพราะกลัวจะตายเหมือนกันกับคนอื่นๆ ใครๆก็บอกกันว่าหลานป้าจิตนั่นน่ะเป็นผีปอบ ปอบ ฉันทวนคำของแม่ด้วยความขบขัน คิดในใจว่านี่สินะ ความเชื่อของคนชนบท สมัยนี้แล้วปอบเปิบที่ไหนจะมีกัน ที่เป็ดไก่ตายไปก็คงเป็นเพราะโรคหาหรืออะไรสักอย่าง ส่วนคนที่ตายก็เพราะเจ็บป่วย อาจจะเป็นมานานแล้วแต่ไม่เคยแสดงอาการออกเท่านั้น แทนที่จะหาหมอมาตรวจดูแล แต่ดันมาหมอว่าเกิดจากการที่ถูกผีกิน ฉันว่าหลานป้าจิตอาจมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง จึงได้เปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้ เลวไหลนะแม่ เปิดปอบอะไรจะมีจริงที่ไหน นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว อีกอย่างปอบที่ว่าน่ะ เป็นผีของภาคอีสานเขา เราอยู่ภาคเหนือนะแม่ ของแบบนี้มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่าไปเที่ยวลบหลู่นะ เรานี่เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต แม่อิดฉันไปหนึ่งยกพอได้หอมปากหอมคอแล้วท่านก็เดินหายไปทางหลังบ้านสัตสิมองฉันที่พ่นลมออกทางรูจมูก พลางก็หัวเราะคิกคักแล้วก็ต้องหยุดชะงักถอดสีหน้าเมื่อเห็นสายตาอันแน่วแน่ของฉันที่เพ่งมองไปข้างนอก อย่าบอกนะว่า ใช่อย่างที่แกคิดนั่นแหละเพื่อนยากฉันตอบอย่างแน่วแน่ศศิรีบกระเถิบเข้ามาเกาะแขนฉัน อ้อนวอนว่าอย่าทำแบบนี้เลยมันอันตรายและแน่นอนผู้หญิงแบบฉันมีหรือจะยอมแพ้ สำหรับฉันอะไรที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้สิ่งนั้นย่อมไม่มีอยู่จริงและเมื่อเห็นความตั้งใจที่ไม่มีทางที่ใครจะล้มล้างฉันได้ศศิเพื่อนสนิทถึงกับถอนใจอย่างหมดอาลัยตายอยาก คืนนี้เราจะไปพิสูจน์กันให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะว่าหลานป้าจิตน่ะใช่ปอบอย่างที่ว่ากันจริงไหม เรา ทำไมใช้คำว่าเราล่ะ เอา ก็เราไงเราสองคนไง ฉันบอกพร้อมกับชี้มือใส่ตัวเองและชี้ไปที่ศศิ แค่นั้นก็ทำให้เพื่อนสนิทที่น่ารักขี้เกรงใจของฉันแทบจะเป็นลมจับ เราจะเปิดโปงความจริงทุกความจริงที่ถูกซ่อนไว้เราจะคืนความยุติธรรมให้กับหลานของพระจิตเราจะทำให้โลกใบนี้น่ะรู้ว่าไอ้ผีสางที่ว่าน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอก ฉันโพลงออกมาด้วยใจฮึกเหิมตั้งใจว่าคืนนี้แหละฉันจะเป็นคนช่วยคนในหมู่บ้านที่รักของฉันกลับมามีความสุขอีกครั้ง ประมาณ4 ทุ่มฉันและสัตสิก็แอบย่องออกจากบ้านจุดหมายปลายทางคือกระท่อมปลายนาที่ท้ายวัดอันเป็นที่อยู่ของหลานป้าจิตโดยฉันนำโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังที่ลงทุนด้วยเงินเดือนทั้งเดือนซื้อมาปั่นรถจักรยานคันเก่าไปตามทางลาดยางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลัดเลาะผ่านทางดินแดงที่ทอดยาวสู่กระต๊อบหลังนั้นพอถึงสวนดอกไม้เราก็จอดรถแอบไว้ข้างทาง ศศิกอดแขนฉันแน่นปากก็พร่ำบอกให้กลับบ้านกันเถอะ เธอกลัวความมืดแต่ด้วยนิสัยของฉันที่เป็นคนรั้นชนิดหัวชนฟ้าที่สุดศศิก็ต้องติดสอยห้อยตามฉันไปด้วยจนได้ ฉันเลือกเอาต้นมะม่วงต้นใหญ่ที่ยืนทะมึนในความมืด ห่างจากกระต๊อบหลังนั้นเพียงไม่กี่สิบเมตรเป็นที่ซุ่มแสงไฟวับแวมเล็ดลอดออกมาจากกระท่อมทำให้รู้ว่าคนข้างในนั้นมีอยู่ ฉันกับศศิ นั่งลงแอบที่ข้างต้นมะม่วงด้วยใจระทึก นานเท่าไหร่ไม่รู้ที่ฉันเฝ้ารอดูความเคลื่อนไหวของคนข้างในกระต๊อบนั้น แต่จนแล้วจนรอด สิ่งที่ทำให้รู้ว่ามีคนอยู่เพียงก็แค่แสงไฟที่ยังส่องสว่างอยู่ก็เท่านั้นกำลังที่จะถอนหายใจกลับตามคำชักชวนนับสิบของศศินั่นเอง เสียงแสกสากลุยป่าหญ้าก็แววมาให้พอได้ยิน ฉันรีบหันขวับไปมองทันที ฉันเห็นว่าเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งกำลังเดินกระย่องกระแยงออกมาจากชายป่าด้านตรงกันข้าม แต่ด้วยความที่มืดมีเพียงแสงพระจันทร์ที่ส่องสว่างเพียงแสงเดียวเท่านั้น จึงทำให้มองไม่เห็นถึงรายละเอียดได้ชัดเจนดังหวัง เงานั้นเดินไปช้าๆอย่างกระต๊อบ ฉันจ้องมองด้วยใจระทึก ส่วนศศิก็นั่งตัวสั่นงันงกเพราะความกลัว และแล้วเมื่อเงานั้นมาถึงจนกระทั่งแสงไฟที่สาดส่องจากในตัวกระต๊อบสามารถที่จะส่องสว่างถึง ฉันก็ต้องสะดุ้งตัวชากับภาพที่เห็น ใครคนหนึ่งที่ผมกระเซาะกระเซิงยาวรุงรังกำลังคาบซากหนูไว้ตัวเคืองอยู่ในปากนำซ้ำมือทั้งสองข้างยังกำซากหนูไว้อีกด้วย จู่ๆศศิก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง คนคนนั้นหันขวับมาที่พวกเราทันที แย่แล้วศศิวิ่งเร็ว ฉันร้องบอกพลางกระชากแขนเพื่อนรักให้วิ่งออกมาจากที่นั่นสุดชีวิต เราได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งสับเท้าตามเรามาติดๆ จังหวะหนึ่ง หันขวับกลับไปมองว่าเป็นใคร หรืออะไรกันที่ตามเรามา และฉันก็แทบสิ้นสติ เมื่อเห็นว่าคนที่หัวกระเซาะกระเซิงนั้นกวดตามเรามาไม่มีห่าง แม้จะมีเพียงแสงสลัวแต่แปลกที่ฉันกลับเห็นหน้านั้นได้ชัด ใบหน้าที่ตอบซีด ดวงตากลวงโบไร้ลูกตา ปากที่อากว้าง มีเขี้ยวแหลมคมโผล่มาเต็มปาก ลิ้นสีม่วงคล้ำ แลบเลียออกมาเกือบศอก สิ่งที่ฉันเห็นนั้น ฉันว่าไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เสียงฮือฮาดังแว่วมาเป็นระยะ มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม ไม่กูกินซะดีๆ เสียงเล็กแหลมดังมาจากร่างที่กำลังไกลกวดพวกเราอย่างกระชั้นชิดนั้นศศิเกิดสะดุดล้มหัวขมำโดยว่าเราจับมือกันแน่นจึงถูกลากให้ล้มลงไปด้วย ฉันรีบหันไปมองว่าร่างนั้นยังตามอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่ผิดหวัง มันวิ่งเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว วัดศศิวัดลุกขึ้นเร็ว อดทนหน่อยเข้าไปในวัดกัน ฉันบอกและพยายามกึ่งกระชากกึ่งลากศศิที่แหกปากร้องไห้ให้วิ่งเข้าไปในรั้ววัด แต่มันก็ไม่ได้ผล ร่างของปีศาจนั้นยังคงวิ่งตามเราไม่ยอมหยุด ทั้งฉันและศศิเริ่มหมดแรงหายใจไม่ทันแล้วล่ะ พากันล้มเพลลงที่ตรงข้างโบสถ์หยุด เสียงตวาดลั่นของใครคนหนึ่ง ดังขึ้น ฉันกับศศิก็สะดุ้ง แม้แต่ปีศาจร้ายที่ไล่ตามมาติดๆไกลจะถึงตัวพวกเราก็ต้องชะงัก หยุดก่อกรรมเสียเถิด เพียงเท่านี้ก็หนักหนาพอแล้ว กูจะกิน กูหิว อย่ามาขัดขวางกู สิ่งที่โยมทำอยู่มันเป็นบาปใหญ่หลวงฆ่าชีวิตทั้งคนและสัตว์มากมาย หยุดเสียเถิดนะ อาตมาขอ ปีศาจนั้นไม่ได้สนใจสิ่งที่พระชราซึ่งไม่รู้โผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ห้ามปรามไว้ มันยังคงเดินอาดอาดเข้ามาเรื่อยๆ สีกาทั้งคู่เข้ามาอยู่ในเขตพัทธสีมานี่จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องรอให้บอกซ้ำ ทั้งฉันและสัตว์สิกึ่งคลานกึ่งวิ่งไปหลบอยู่เบื้องหลังของใบเสมาข้างโบสถ์ไม่น่าเชื่อว่าระยะห่างเพียงเอื้อมกันถึง ปีศาจนั้นกลับมองไม่เห็นพวกเราเอาดื้อๆ อยู่ไหน อยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหน มันทำท่าทางมองหาพวกเรา เดินรอบโบสถ์ 2-3 รอบ ผ่านเราไปแค่ระยะประชิด จนฉันต้องกลั้นลมหายใจ แต่ก็ไม่เห็นฉันและสัตว์สิที่นั่งตัวสั่นอยู่ข้างใบเสมานี้ ใบเสมาที่ทำมาจากปูน ซึ่งใบก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนัก ความจริงก็บังพวกเราไม่มิดด้วยซ้ำ เมื่อหาพวกเราไม่เจอ ที่สุดมันก็ละความพยายามและผละจากไป อยู่ที่นี่กันก่อน ตะวันขึ้นค่อยออกจากวัด ตอนนี้มันยังไม่ปลอดภัย พระรูปนั้นบอกกับเราก่อนที่จะเดินหายไปกับความมืด โดยว่าเราทั้งคู่วิ่งหนีตายกันสุดชีวิต ความเหนื่อยล้ามันดันมาถึงขีดสุด ทั้งฉันและสัตว์สิก็เป็นลมล้มพับอยู่ตรงนั้น มาตื่นเอาก็ตอนที่พระมาปลุก ฉันรู้สึกเหมือนไม่สบายตัว จึงได้รีบกลับบ้าน พอกลับมาเจอแม่ก็เล่าทุกอย่างที่เจอมาให้ท่านฟัง แน่นอนล่ะ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือการถูกด่า แม่ด่าเป็นชุด และครั้งนี้ฉันก็ไม่คิดจะเถียงท่านได้อย่างใด แล้วก็สำนึกได้ว่าความดื้อรั้นอวดเก่งของฉันเกือบจะพาให้ตนเองและเพื่อนสนิทต้องมาตายไปเสียแล้ว ส่วนพระรูปนั้นก็ยังเป็นปริศนาคาใจว่าท่านคือใคร เพราะหลังจากที่หายดี ฉันกับศาสีกลับไปที่วัดอีกครั้ง แต่กลับไม่พบกับพระชรารูปนั้นที่มาช่วยชีวิตเราในคืนนั้นแต่อย่างใด และเรื่องราวประสบการณ์การซุ่มดูปอบของฉันและเพื่อนสนิทก็จบลงเพียงเท่านี้